สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
โอเควันนี้เราจะมาเล่นหน้าท้องกันนะครับก็คือช่วงแกนกลางลำตัวรวมถึงบริหารหน้าท้องก็คือบริเวณพุงของเรานะครับรวมถึงก้นของเราพวกนี้ด้วยนะครับโดยที่เราจะเป็นท่านอนเป็นหลักเรามีทั้งหมดสี่ท่าท่าแรกเราเรียกว่าง่ายๆเป็นภาษาไทยคือท่าปีนเขาอ่ะ
ค่ะ อ่า ปีนเขาปีนเขา
อ่านะครับโอเคโค้ชพี่กุ้งลองดูทำแพลงสูงนะครับ โอเคทำแพลงสูงโอเคนะครับแพลงอย่าลืมก้นนะครับก้นไม่โด่งหน้าเชิดขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับโอเคแทงเข่าไปครับช้าๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าและยี่สิบโอ้เป็นไง
เมื่อย
เมื่อยสิคะ
เก่งพุงเก่งพุง
เกร็งพุงนะครับท่าเนี้ยเวลาเราแทงเข่าเข้าไปใช่ไหมครับพุงเรามาเยอะเหมือนกับว่าตรงเนี้ยแกนกลางลำตัวตรงเนี้ยช่วงช่วงพุงของเราเนี่ยมาเยอะเหมือนกับทำงานมันขมวดเข้าหากันเพราะเนี่ยมาเยอะการบริหารตรงนี้นะครับอันนี้คือท่าที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองกันต่อครับ
เนาะ ค่ะ
เรามาดูท่าที่สองกันต่อเอาโค้ชพี่กุ้งนอนโอเคนอนลงไปเลยอ่าโอเคนะครับนอนลงไปเลยโอเคเราจะขาข้างหนึ่งเรายังงอไว้
นอนแค่นี้เนาะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ขาข้างเหยียดไปโอเคแล้วสลับไปนะครับสลับลองโอเคสลับอ่าดีครับใช่อย่างเงี้ยนะครับ
นอนครึ่งเดียว
โอเคอ่ะนะครับเราลองทำดูเอากี่ครั้งดีกว่าพี่กุ้ง
ยี่สิบได้
โอ้ยี่สิบได้นะโอเคไปอ่ะลองดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตรงนี้ยังเก่งอยู่เห็นไหมครับเสร็จสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดและสิบเก้าสุดท้ายยี่สิบ
อู
อู้เป็นไง
้ได้เก่งพุงมากสาวๆที่อยากลดพุงท่านี้ช่วยได
อ่าแล้วก็
้เออ
ดูทีวีเราก็สามารถทำนี้ได้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สามกันต่อครับผมท่าที่สามยิ่งง่ายใหญ่เลยแต่ว่าจะเกร็งมากๆโอเคโค้ชพี่กุ้งนอนนอนลงไป
อ่า ง่ายจริงใช่ไหม
ง่ายจริงง่ายจริงโอเค
<laughs>
อ่าโอเคโอเคเราจะยกขาขึ้นนะครับอ่ายกขาขึ้นยกขาขึ้นให้ฉากเห็นไหมครับให้ฉากกับฉากกับพื้นฉากคือหมายความว่าขนานกับพื้นแล้วเราเอามือเนี่ยนะครับโอเคเอามือดันเพราะฉะนั้นเวลานั้นปุ๊บเนี่ยเราพยายามดันเข้าสู้กันเข่าดันเข้าหาตัวมือผลักออกไปเพราะเนี่ยมันจะเกร็งหน้าท้องของเรานะครับผมจะนับยี่หนึ่งยี่สิบนะโอเคอ่ะเตรียมตัวหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่สู้กันห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดผมยังไปดันสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หัวหลุดไหม โอ้ อุ้ยอยากบอกจริงๆแล้วตอนที่โค้ชพี่ตุ้มยังไม่ดันนะแค่เราดันเองอ่ะก็รู้สึกเลยว่าได้
ถ้า
บางทีอะก่อนนอนเราเล่นท่านี้ท่าเดียวก็ได้แล้วก็นอน <laughs>
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราอยู่กับแฟนของเราใช่ไหมครับโอเคให้แฟนเราหรือถ้าเกิดเราอยู่ลูกให้ลูกของเราเนี่ยดันขาเข้ามาใช่ไหมครับหรือส่วนเราเองเนี่ยผลักมือไปเพราะเนี่ยมันจะเป็นการขืนสู้กันเพราะเนี่ยหน้าท้องเราจะเก่งเห็นไหมท่าง่ายๆโอเคอันนี้คือท่าที่สามเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สี่ท่าที่สี่เราจะมาทำท่าที่เรียกว่ากูดบิดกันท่านี้มันจะได้ก้นแล้วก็ได้ในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังของเราด้วยนะครับท่าง่ายๆก็คือนอนลงไปครับนอนลงไปโอเคอ่านอนลงไปโอเคชันเข่าขึ้นนะครับมือวางไว้ข้างลำตัวเฉียงออกไปเล็กน้อยเพื่อค้ำตัวเสร็จแล้วเราจะยกก้นขึ้นนะครับเกร็งตัวแล้วยกก้นขึ้นลองดูครับยกขึ้นขึ้นนับหนึ่ง
เก่งมากเก่งมากค่ะ อ่ะลอง
สอง สามแล้วลงอันนี้คือนับหนึ่ง
เก่งพุงขมิบก้น
อ่าเก็บเกร็งพุงเกร็งพุงเอาไว้นะครับเพราะเนี่ยเวลาเรายกขึ้นเราจะรู้สึกไงก็คือว่าก้นของเราขมิบขมิบก้นด้วยเนี่ยก้นเราอย่าเกร็งแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเลยเกร็งด้วยโอเคอ่าลองดูครับผมค่ะ
กี่ครั้งบอกมา
สิบครั้งครับผมไปปุ๊บหนึ่งสองสามนับหนึ่งไปหนึ่งสองสามนับสองไปหนึ่งสองสามนับสาม
โอเค
หนึ่งสองสามนับสี่ หนึ่งสองสามนับห้า หนึ่งสองสามนับหก หนึ่งสองสามนับเจ็ด หนึ่งสองสามนับแปดหน้าเราสี่ละหนึ่งสองสามนับเก้าสุดท้ายหนึ่งสองสามนับสิบ
โอ
โอ้
ท่านี้เนี่ยต้องเก่งพุงแล้วก็ขมิบก้นเข้าหากันแล้วมันจะได้ผล
้ อืม อืม ครับครับ
ทำสิบครั้งแล้วนอนเลยสบายๆเนาะ
อืมความยากก็คือสมมุติที่เราต้องคือยกขึ้นแล้วบางทีเราไม่ยกลงเลยค้างเอาไว้ก็คือนับสามใช่ไหมครับใครไหวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วค่อยลงใครไหวอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่อยลงก็ได้แล้วแต่มันเป็นการเพิ่มความยากให้เรานะครับหวังว่าสี่ท่าจะมีประโยชน์กับทุกคนในการลดพุงลดหน้าท้องลดก้นของเรา
ว้าว ใช่ค่ะแล้วก็พบกับโค้ชพี่ตุ้มแล้วก็โค้ชพี่กุ้ง
นะจากเพจห้าสิบยังฟิตได้
ห้าสิบยังฟิตได้
บ๊ายบายครับ